วิวยังงามเลย นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราใส่กุ้งไว้แล้วก็ย่างมันนี่ก้อยๆนี่แล้วครับ สวนเราอยู่ติดๆนี่เลยเราไม่ต้องไปไกลนะครับ ผู้ใดสิอิจฉาเราได้นี่ บรรยากาศแรงๆนะครับใส่กุ้งไว้แล้วมาเฮ็ด อันนี้ก็ไปสิไปยามไปกินเลยได้ครับ เรายาปลาปิ้งก็เต็มอยู่ผุ่นซื้อมาหมดประมาณ 2,000 จังสิกุ้มบ่กุ้มอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นั่น เขาไม่เป็นหยังเอาซื้อให้พี่น้องกิน
อ๋อ นี่เนาะครับ ปู่แดงนะครับเราสิผ้าพี่ผ้าน้องส้มสวนนะครับช่วงแรงๆอากาศเย็นๆนะครับ
ต้นสวนของข้าวน้ำหอม
บักพร้าวน้ำหอมนะครับพ่อแม่พี่น้องทากินบักพร้าวน้ำหอมกันนะครับ ครับในสวนก็สิมีคานะครับ คาเนี่ย บักม่วงนะครับ บักพร้าวนะครับ บักมะยมชิดบ่ผมเห็นริบๆผมก็ครับ นี่นะครับมะยมชิดนะครับ
อยู่ในป่าเนี่ยแหละแม่นเบิดแล้วนี่รุ่นนี้ล่ะ
นี่ครับอยู่ในป่านี่ครับ
ลาว 70ต้น
โอ้
รุ่นนี้ล่ะ
นี่ครับ
เป็นหน่วยซีมละปีที่แล้วว่าน
อ๋อครับต้นน้อยๆนี่นะปู
หวาน โอ้ยต้นนี่แหละหวานหน่วยใหญ่ปานยัง เอง
อ๋อปะ
บ่ได้เอาแถวนี้เด้
อ๋อ
ต้นละ 200ต้นละ200
ต้องเอามาจากปลาจีนอีก โอ้ครับ
บ่ได้เอาแถวนี้อยากเป็นของปลอม
<laughs> นี่ครับอยู่ข้างๆนี่ครับ
แม่น
กะ มีมั่นนะครับ
อยู่ในป่านี่แหละมันยังสิ
คนหาเอาเอง
เอาอันมัน
มือนี้ตากล้องสิว่าเขาเล่ากับว่าผ้าเขานะครับ
เอามันออกจากสิเห็น
ตะไคร่นะครับพูด ริบริ้วเลยครับ กล้วยนะครับกล้วยก็มีกล้วยพันธุ์หยังยาดิ กล้วยไข่สิงคโปร์นะครับ นี่นะครับ ทุเรียนก็มีนะครับแต่ว่าเฮามาช่วงเย็นแล้วมันอาจสินอนนะครับอาจสิบ่งามปานใดนะครับ นี่นะครับมันเนาะครับ มันนี่หยังก็ปูนี่ นี่ละ อ๋อนะครับ มีทั้งมัน สำปะหลังมีทั้งมันหาหน้าที่นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับตามมาตามมายังมีอีกหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านท่าเฮานะครับ เลื่อยว่าท่านได้ไปทางไหนนะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
มันหน่อยมันหน่อยมันได้6 เดือน โอ้ได้
นี่ขนาดมันหน่อยได้ครับถ้าเราเคยมาถ่ายอยู่นะครับ
5 เดือนไหม5-6 เดือน
ผลงานบ่ต้องห่วงนะครับ เทคนิคการปลูกนะครับให้ใหญ่ให้ได้หลายนะครับ คำก่อนนะครับเวลาบ่พอ ไอ้ ต้นมงต้นไม้ยังแซวสะอยู่ครับ นี่นะครับ อีก หม่องหนึงนะครับนี่
แก้ว
สวนเดียวกันนะครับเรา
แก้วกิน
เอ๊ยยังกับปูนี่
แก้วขมิ้นของเขมร
อ๋อแก้วขมิ้นนะครับ
นี่แหละจับอยู่ในป่ามันนี่แหละเอามันออกเห็นหมดเลยแล้ว
อ๋อนะครับปุ่น ไอ้บักเขือมีมัดเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับตามไปเบิ่งเฮามีหอดกระเจียวนะครับจักสียางไปท่านบ่ท่านนะครับ
เอาเราบอกถามสมยักษ์
ปุ่นบักขามสมยักษ์ก็มี สมยักษ์นะครับก็มีนะครับปุ่นเป็นแถวเลยครับ แต่ว่ามันมืดจักน้อยนะครับ ได้แต่บรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ พูนนะครับ ยาวริบลิ้วไปพูนเลยครับนาก็มีนะครับหรือว่าบักเขียบบ้านเท่านะครับพูนนะครับ พูนนะครับกระเจียวก็มีนะครับ ถ้าปลูกกระเจียวข้างล่างต้นไม้ไว้หลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับพูน แต่ว่าเขาเก็บไปแล้วนะครับมือนี้เลยบ่ได้เบิ่งดอกกระเจียวนะครับ นี่นะครับข้างล่างนี่ก็สิมีไอ้ ก็สิมีกระชายนะครับ เต็มไปเลยครับผม
ว่าตอนนี้ไผมีแถวนี่
โอ้ยยังครับนี่
ง่าแดงง่าแดง
โอ้นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับง่าแดงเนาะครับนี่
ง่าเม็ดสีแดง อุปกรณ์แต่ถ้าพวกคนอุปกรณ์อย่างมันผลิตนำบ่ทันกำลังเขาก็เริ่มปลูก
โอ้นะครับเฮ้ นะครับเป็นปลาเลยครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ
ได้เท่านี้ละ ถ้าพวกคุณเดี๋ยวสิว่าฟังทีหลังให้มันได้หลายๆก่อน
ครับครับผม
เพราะว่าถามแล้วแถวนี้บ่มี
ติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ
แต่ผู้ใดต้องการต้องไปถามใหม่บ่มี
พริกไทยนะครับพริกไทยก็มีพี่โอ้โห เบิ่งกับบ่หวาดบ่ไหวดอกพ่อแม่พี่น้อง มือใหม่สิพามาใหม่อีก